ตอนนี้หลังจากว่าที่เราซื้อฝ้ายดิบเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ฝ้ายดิบเราจะเข้ามาเป็นเบล
ค่ะ
เบลละประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัม
ค่ะ
และเมื่อฝ้ายดิบมาถึงนะคะ ทางโรงงานก็ต้องนำตัวอย่างฝ้ายมาทำการตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบก่อนค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะก็คือการตรวจสอบความสะอาด การตรวจสอบนั้นนะคะ ก็จะดูสิ่งปนเปื้อนที่ติดมากับฝ้ายดิบ เช่นเศษใบแห้งหรือสิ่งปนเปื้อนอื่นๆค่ะว่ามากน้อยเพียงใด แล้วเขาก็จะใช้การตรวจดูด้วยตาเปล่าค่ะ
คือพี่เขาบอกว่าจะต้องแหวกดูลึกๆข้างในเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อจะมีคราบน้ำมันนะคะ หรือว่าสิ่งอื่นๆเจือปนมานะคะ เราลองแหวกทุกอันเลย เอาแหวก
เมื่อตรวจสอบความสะอาดแล้วก็จะมาหาความยาวเส้นใยค่ะ ที่โรงงานแห่งนี้นะคะ ต้องการความยาวของเส้นใยให้ได้มาตรฐานที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ เซนติเมตรค่ะ เพราะเมื่อนำมาทำสำลีแล้วนะคะ ก็จะไม่เป็นขุยค่ะ
ตรวจสอบความสะอาดไปแล้ว ตรวจสอบความยาวไปแล้ว
อ่าก็สุดท้ายก็คือตรวจสอบเรื่องของความชื้นของฝ้ายความชื้นของฝ้ายที่เราคุมไว้อยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งหมายถึงว่าห้ามเกินอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็จะเป็นบวกลบได้สองก็คืออยู่ประมาณ ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งการตรวจความชุ่มชื้นนั้นนะคะ จะใช้เครื่อง Moisture Meter ค่ะ นำไปสัมผัสกับฝ้ายที่อยู่ส่วนลึกของฝ้ายในเบลนั้นๆนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาที เครื่อง Moisture Meter ก็จะโชว์ค่าความชื้นให้เห็นค่ะ
อันนี้ค่ะ ค่าความชื้นนะคะ เท่าที่วัดดูนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดนะคะ ก็ถือว่าเป็น ฝ้ายที่มีคุณภาพใช้ได้นะเนี่ยความชื้นนี่ไม่เกิน
ครับ ถ้าความชื้นสูงมากๆก็เหมือนกับว่ามีน้ำอยู่ในฝ้ายเยอะ
ค่ะ
ก็โอกาสที่จะเกิดเป็นกลิ่นอับได้
ค่ะอ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เมื่อตรวจสอบคุณภาพแล้วนะคะ ก็ได้เวลานำฝ้ายดิบเข้าสู่กระบวนการแปรรูปค่ะ เส้นทางการแปรรูปของฝ้ายดิบเป็นสำลีนะคะ ที่โรงงานนี้แบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือการนำฝ้ายดิบไปทำการฟอกได้เลยนะคะ และเมื่อฟอกแล้วนะคะ ก็จะทำการสางให้เป็นเส้นๆด้วยเครื่องสไลเวอร์ค่ะ
เส้นตรงนี้ที่ออกมาเนี่ย ก็เรียกว่าเส้นสไลเวอร์
ค่ะ
นะครับเพื่ออะไรเอาเส้นพวกนี้ครับที่เป็นม้วนๆโลๆเนี่ยฮะ ตรงนี้ครับ
ค่ะ
มาไปแปรรูปให้เป็นสำลีก้อน
สำลีก้อน
หรือ cotton ball
ค่ะ
นะ
การทำฝ้ายให้เป็นเส้นสไลเวอร์นั้นนะคะ ก็ต้องใส่ฝ้ายดิบที่ผ่านการฟอกขาวแล้ว เข้าไปที่เครื่องสางเส้นสไลเวอร์ค่ะ เครื่องจักรนะคะก็จะทำการตีฝ้ายจากที่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ให้แตกฟูค่ะ แล้วก็กระจายนะคะ ปล่อยผ่านเครื่องให้เป็นแผ่นใยบางๆค่ะ ก่อนที่เครื่องจักรจะรวบใยแผ่นนั้นให้มารวมตัวกัน ลักษณะเป็นเส้นยาวแบบนี้ค่ะ และเมื่อได้เส้นสไลเวอร์แล้วนะคะ เขาก็จะนำเส้นสไลเวอร์นี้ไปทำเป็นสำลีก้อนกลมค่ะซึ่งสำลีก้อนกลมนี้นะคะ ส่วนใหญ่ใช้ในหัตถการการแพทย์ค่ะ ขนาดมาตรฐานนะคะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า กรัม กับอีกหนึ่งแบบนะคะก็คือต้องนำฝ้ายดิบผ่านกระบวนการแปรรูปก่อนค่ะ โดยเริ่มจากนำฝ้ายดิบเข้าเครื่องตีฝ้ายเพื่อให้ฝ้ายนั้นแตกฟูมีความละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะฝ้ายที่ถูกตีจะถูกส่งผ่านไปตามท่อด้านบนที่เชื่อมต่อมายังเครื่องสางนะคะ เพื่อสางฝ้ายที่ถูกตีให้แตกละเอียดนั้นนะคะ ให้มากลายเป็นแผ่นค่ะ ทับกันเป็นชั้นๆ ให้มีความหนา เก้าถึงสิบสอง ชั้นค่ะ ซึ่งความหนาของชั้นนั้นนะคะ จะบอกถึงความหนาของแผ่นสำลีค่ะ ก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บริโภคนะคะ และเมื่อได้ฝ้ายเป็นแผ่นๆแล้วนะคะ ก็นำไปใส่ถังฟอกได้เลยค่ะ
อัดฝ้ายไว้ในถังนี้ทำไมคะพี่
ใช่ อัดฝ้ายเพื่อเตรียมที่จะไปเข้าหม้อต้ม
ค่ะ
ฝ้ายเพื่อผ่านเพื่อฟอกขาว
อ๋อ มันจะมีกระบวนการฟอกขาวใช่เพราะว่าสีมันยังแบบ
ใช่ครับ ยังตัวตัวเหลืองๆใช่คือฟอกเป็นสีขาวเพื่อดึงเอาไขมัน
ตุ่นๆน้ำตาลน้ำตาลอยู่ ค่ะ
สิ่งสกปรกเจือปนจากฝ้ายนะครับแล้วก็ฟอกให้เป็นสีขาว
วิธีการฟอกนะคะก็คือนำฝ้ายไปใส่ในถังฟอกกับน้ำต้มที่เดือดค่ะ แล้วก็เติมสารฟอกขาวลงไป เมื่อฝ้ายถูกฟอกแล้วนะคะ ก็ต้องนำมาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดจำนวน สาม ครั้งค่ะ
ขาวมาก
ขาวมากเลยใช่ไหมครับ
อันนู้นหยิบขึ้นมาดูได้ไหมคะ พอฟอกเป็นขาวๆแล้วอะเราสามารถเอาไปแปรรูปใช้งานได้เลยไหมคะ หรือลองตรวจสอบอะไรก่อนไหมคือพอฟอกอะเนอะมันน่าจะแบบมีสารอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อย่างนี้ครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนเพราะเนื่องจากว่ากระบวนการก่อนหน้านี้มีการฟอกขึ้นมานะครับแล้วก็มีการตรวจสอบว่ามีสารตกค้างหรือสารเคมีตกค้างอยู่หรือเปล่าโดยที่เราจะตรวจเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างของสำลีหรือที่เราเรียกว่ามีค่า
ค่ะ ค่ะ
พี เอช
การตรวจวัดค่า พี เอช หรือความเป็นกรดด่างนั้นนะคะ ก็เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยหลังกระบวนการฟอกขาวค่ะ ฝ้ายเมื่อฟอกขาวแล้วนะคะ ก็จะต้องนำไปล้างน้ำ หากล้างน้ำไม่สะอาดนะคะ ก็จะเกิดสารตกค้าง และค่า พี เอช ที่เป็นกลางที่จะบอกความปลอดภัยนั้น ตัวเลขจะอยู่ที่ หกถึงแปด ค่ะ หลังจากถูกฟอกแล้วนะคะ ก็จะถูกนำมาผลิตเป็นสำลีแผ่นสำหรับเช็ดทำความสะอาด ทั้งแบบทำความสะอาดผิวหน้า และก็ใช้กับคนไข้ตามโรงพยาบาล รวมไปถึงการทำสำลีม้วน และสำลีก้านค่ะ เมื่อได้สำลีในรูปแบบต่างๆแล้วนะคะ ก็จะนำไปใส่บรรจุภัณฑ์ ซึ่งการบรรจุภัณฑ์นั้นนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือผลิตภัณฑ์สำลีสะอาดที่ไม่ต้องผ่านการสเตอไรล์ค่ะ
นี่ค่ะ เมื่อสำลีนะคะมาอยู่ในแพคเกจจิ้งแล้วนะคะ สังเกตว่าจะต้องมีเครื่องหมายมอก
อืม
นะคะ
มาตรฐานคุณภาพสินค้า
ค่ะ อือฮะที่ระบุไว้แล้วก็
ครับผม ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็น expire คือวันหมดอายุ
เนี่ย คืองงมากคือเพิ่งรู้ว่าสำลีมันมีวันหมดอายุด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ของเรากำหนดไว้ว่าสำลีเนี่ยอายุที่ควรจะใช้งานก็คืออยู่ประมาณสี่ปี
สี่ปี
ครับ shelf life ประมาณสี่ปี
ค่ะ
นะครับ
จะเห็นเขียนระบุว่าปราศจากสารเรืองแสงใช่ไหมคะอ่ะแล้วถ้าเราเรา
ใช่ครับ
มีวิธีการตรวจสอบไหมคะว่าแบบสำลีมันคุณภาพดีจริงมันปราศจากสารเรืองแสงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยวิธีง่ายๆของเราเองแบบ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเราเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อที่นี่ก็มีขั้นตอนการตรวจสอบ
นะครับ ที่นี่ก็มีขั้นตอน ใช่ตรวจสอบเรื่องของ
เหมือนกัน
สำลีปราศจากการเรืองแสง
สำหรับวิธีการตรวจสอบคุณภาพสำลีนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถลองทำเองที่บ้านได้ มีอยู่ด้วยกัน สี่ วิธีค่ะ วิธีที่ หนึ่ง การตรวจสอบสารเรืองแสง สารเรืองแสงหรือฟลูออเรสเซนต์ที่อยู่บนสำลีนั้นนะคะ เกิดจากขั้นตอนการล้างสำลีหลังกระบวนการฟอกขาวค่ะ หากผู้ผลิตล้างสารไม่หมดนะคะ เมื่อนำสำลีมาใช้งานก็จะเกิดสารตกค้างบนผิวหนัง อาจทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ วิธีที่สองนะคะ ทดสอบด้วยการพิสูจน์กลิ่น โดยการนำสำลีที่จะใช้ไปจุ่มน้ำ แล้วนำขึ้นมาบีบน้ำให้แห้งนะคะ แล้วก็ทำการพิสูจน์กลิ่นเลยค่ะ สำลีที่ไม่สะอาดหรือมีสารตกค้างนะคะ ก็จะมีกลิ่นเหม็นอับออกมาแรงมากค่ะ วิธีที่สามนะคะ ทดสอบเรื่องคุณสมบัติของสำลี สำลีที่ดีต้องทำจากฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และซึมซับน้ำได้ดี จึงทดสอบด้วยการนำสำลีก้อนหรือสำลีแผ่นที่จะใช้จุ่มลงไปในน้ำนะคะสำลีที่ทำจากฝ้ายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะจมลงในน้ำในระยะเวลาไม่เกิน สิบ วินาทีค่ะ แต่ถ้าสำลีนั้นผสมเส้นใยสังเคราะห์นะคะ จะใช้เวลามากกว่า สิบ วินาทีในการจมน้ำหรือถึงขั้นไม่จมเลยค่ะ และวิธีการสุดท้ายนะคะ ก็คือการทดสอบด้วยการเผาไหม้ สำลีที่ทำจากฝ้ายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อถูกเผาไหม้ เปลวไฟที่เผาจะไม่มีควันสีดำค่ะหากสำลีนั้นผสมเส้นใยสังเคราะห์นะคะ เมื่อเผาไหม้ก็จะเกิดควันสีดำๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ และเถ้านะคะก็จะมีลักษณะเป็นก้อนแข็งๆสีดำ ส่งกลิ่นเหม็นไหม้เหมือนพลาสติกเลยล่ะค่ะ
นี่ก็คือสำลีที่มันผสมพวกใยสังเคราะห์ลงไป
ใช่ค่ะ
สามารถทดลองเผาดูได้นี่แบบเท่าที่ฟังเสียงพี่เขา
ถูก
หยิบหยิบนะอุ้ยแข็งมาก
แข็งติดเลยค่ะ
นี่ หืม ได้ยินเสียงของความกรุบกรอบ <laughs> ของสำลีที่ผสมใยสังเคราะห์นะคะ ต่างจากเมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้นี่จะเป็นสีเทาแบบ คือจับลงไปแล้วนิ่มมากๆเลยนะคะ แม้เผาแต่อันนี้แข็งมาก เหมือนกลิ่นไหม้ด้วยอะไหม้แบบไหม้พลาสติกอะ
และการบรรจุภัณฑ์ในแบบที่สองนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการแพทย์ที่จะต้องทำการ sterile ค่ะ และก่อนที่จะทำการ sterile นั้นนะคะ ที่หน้าซองและหน้ากล่องผลิตภัณฑ์จะมีแถบสีเป็นสีชมพูค่ะ แต่เมื่อผ่านการ sterile แล้วนะคะ แถบสีชมพูนั้นจะเปลี่ยนไปค่ะ การ sterile หรือการทำให้ปราศจากเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ ก็คือการฆ่าเชื้อด้วยแก๊สเอทิลีนออกไซด์ค่ะ ซึ่งสามารถทำลายเชื้อจุลชีพได้ดี ทั้งแบคทีเรีย ไวรัส และก็เชื้อราค่ะ แต่แก๊สนี้นะคะมีความรุนแรง การใช้จึงต้องถูกควบคุม ใช้อย่างระมัดระวัง เจ้าหน้าที่จึงต้องแต่งกายสวมหน้ากากให้มิดชิดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ นี่ค่ะเมื่อผ่านการ sterile แล้วนะคะ นอกจากกล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่จะมีแถบที่เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ด้านในค่ะ นี่ผลิตภัณฑ์นะคะ แถบจากตอนแรกที่เราเห็นเป็นสีชมพูนะคะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนสีไปค่ะ เป็นสีน้ำตาลอมเหลืองค่ะ ก็ยืนยันได้ว่า sterile ปราศจากเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความนุ่มของสำลีอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอต้องแบบขนาดไหนถึงจะปลอดภัย อย่างถ้าเป็นสำลีอะ
ค่ะ
เราก็ใช้กับเด็กทารก
ใช
ก็ใช้ผิวหน้าคนก็เอามาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
่ ใช่ๆ
มันต้องมีแบบความนุ่มในระดับที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ เราอาจจะสังเกตง่ายๆจากผลิตภัณฑ์ของเขานะคะว่าทำมาจากฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เราก็ลองสัมผัสดูเวลาสำลีเปียกน้ำ เวลาเช็ดที่หน้ารู้สึกนุ่ม ไม่ ไม่บาดผิว ไม่ระคายผิว อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้
วันนี้นะคะก็ได้รู้เรื่องราวกว่าจะมาเป็นสำลีสีขาว ต้องผ่านกระบวนการผลิต คัดสรร คัดกรอง และการตรวจสอบที่ได้มาตรฐาน และไม่น่าเชื่อนะคะว่าการรวมตัวกันของฝ้าย เส้นใยธรรมชาติหลายล้านเส้น ที่ถูกทำให้เป็นสำลีนั้น จะมีผลกระทบกับชีวิตของเรามากมายขนาดนี้ ใช้กับทุกส่วนของร่างกาย ใช้ตั้งแต่เกิดจนตาย ใช้แล้วทิ้งไปโดยไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ขอบคุณธรรมชาตินะคะ ที่ยังคงมีฝ้ายเหลือเพียงพอเพื่อผลิตสำลี เพราะในทางการแพทย์นั้นได้ยืนยันค่ะ ว่ายังไม่มีวัสดุใดจะมีความนุ่ม ปลอดภัย และซึมซับได้ดีเท่ากับสำลีที่ทำมาจากฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าการผลิตน้ำนมดิบที่สะอาดได้มาตรฐานตามแบบฉบับของเนเธอร์แลนด์ ต้องยึดหลักเจ็ดประการดังนี้
ข้อแรกอาหารและน้ำจะทำให้แม่โคมีผลผลิตมากขึ้น เลี้ยงลูกโคที่ดีตามที่เราแนะนำจะทำให้ลูกโคสามารถผสมติดตั้งท้องและคลอดลูกให้ผลผลิตในระยะเวลาเพียงสองปี ความสมบูรณ์พันธุ์ถ้าแม่โคมีความสมบูรณ์พันธุ์ดีจะทำให้แม่โคนั้นสามารถผสมติดตามระยะเวลาที่กำหนด ข้อที่สี่การรีดนมปริมาณมากให้ได้ในเวลาที่รวดเร็ว ส่วนข้อที่ห้าการดูแลกีบถ้าแม่โคมีการบาดเจ็บที่เท้าจะไม่อยากลุกไปทานน้ำและอาหารทำให้ผลผลิตลด ข้อที่หกการออกแบบโรงเรือนจะทำให้มีเลือดผ่านไปที่นมมากขึ้น บันทึกข้อมูลโคการใช้วิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ฟาร์มและแก้ไขอย่างรวดเร็ว
ลุยน้ำ งมโคลน เพื่อตามหาแห้วสุดยอดพืชสมุนไพรไทย
มองแล้วคล้ายๆกับหอยเชอรี่เลย
หลากหลายผลิตภัณฑ์จากแห้วที่มีการส่งออกไปทั่วโลก
มีตลาดอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาแล้วก็ยุโรปเหนือ
พบกับสารพันความรู้ของแห้วไทยที่ไม่ได้อุดมเพียงแค่อรรถรสในการกิน ในกบนอกกะลา ศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองทุ่มครึ่ง ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
กลิ่นแมงสาบเนาะ
อืมกลิ่นอับ
เหมือนแมงสาบ
กลิ่นแบบเออเหมือนเหมือนใช่ใช่กลิ่นเหมือนขี้แมลงสาบจริงๆนะ
ใช่กลิ่นแมลงสาบอะค่ะเหมือนแบบเราเดินผ่านเหมือนแมลงสาบขี้ไว้อะ
ใช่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 
ชัดเจนมาก
อ๋อก็คือแช่น้ำเย็นแล้วกลิ่นมันจะชัดขึ้น
ใช่ค่ะใช่น้ำกลิ่นจะชัดขึ้น